ฉะนั้นเรารู้สึกว่าถ้าฉันจะซื้อกระเป๋าแบบ unique มาใช้ก็คือฉันจะใช้ไม่เหมือนใครก็คือฉันจะใช้ไม่เหมือนใคร อ่ะเล็งไว้ก่อนเดี๋ยวเล็งไว้ในใจก่อนนะแต่ว่าก็
หมอมีจุดประสงค์นะ คือแบบว่าทำอะไรต้องมี
หืม
checklist ของตัวเองว่าต้องการอะไร
ถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างก็ต้องแบบมี plan ไว้ก่อนอะไรเงี้ยเออคือคิดว่าจะซื้อ plan ว่าจะซื้อแต่ไม่ได้
อ่ะฮะ แพลนแล้วจะซื้ออะไร
plan ว่าจะงบเท่าไหร่ ตั้งใจว่าเก็บเอ้ยจะซื้อกระเป๋าเดินไปจ่ายตลาดประมาณสามหมื่นตอนเนี้ยกระเป๋าจ่ายตลาดประมาณแสนห้า
อ่า
Hi สวัสดีค่ะ เจอกับหมอเฟิร์นอีกแล้ว วันนี้ก็มาอยู่ที่ emporium ใช่ไหมพี่ emporium
emquartier
เอาเหรอนี่
อันเนี้ย emquartier ฝั่งตรงข้ามคือ emporium ค่ะคุณ
โอเคเราอยู่ emquartier เรื่องของเรื่องคือวันนี้มาเสียตังค์เล่น จริงๆมี story story มีอยู่ว่าปกติอ่ะเดี๋ยวนี้เวลาเราไปห้างอ่ะมันจะให้ถุงใช่ปะถุงมันจะเป็นถุงเงี้ยเนี่ยเนี่ยถุงอย่างเงี้ย อ่าแล้วแบบมันจะถุงละประมาณห้าบาทสิบบาทเราซื้อซื้อไหมคะเพราะว่าเราลืมหยิบถุงมาใช่ปะทีเนี้ยถ้าได้พวกนี้ปุ๊บก็ไปใส่ไว้หลังรถลืมก็เลยคิดว่าเฮ้ยจริงๆเราควรจะมีถุงไว้เดินจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดแบบเก๋ๆเบาๆเราก็เลยแบบว่าเอ้ยมาหาถุงที่ emquartier ก็ถุงนั้นคือเก๋ๆก็ไปเดินจ่ายตลาดเล่นปะไปเดินดูกันดีกว่า คืออย่างงี้เฟิร์นต้องบอกก่อนว่าเฟิร์นเป็นคนซื้อของอ่ะเวลาเวลาซื้อกระเป๋าหรืออะไรเงี้ยเฟิร์นซื้อใช้บางคนบอกว่าเฮ้ยซื้อกระเป๋าก็ต้องแบบดูแลมันดีๆต้องไปใส่ไว้ในหิ้งอะไรอย่างเงี้ยบอก no จ้ะถ้าเธอซื้อกระเป๋ามาแล้วเธอไม่ใช้เธอจะซื้อมาทำไมถ้าซื้อมาสมมุติว่าซื้ออ่ะอย่างอันเนี้ยเฟิร์นซื้อมาก็คือใช้ใช้ทุกวัน มันไม่เอาแบบถึงเวลาก็แค่เอาไปทำสปาแล้วก็เอาแบบเอาใบอื่นมาใช้อีกอย่างหนึ่งอ่ะที่เฟิร์นไม่ชอบซื้อพวกแบบไอ้พวกเขาเรียกว่าไงนะ ตัวฮิตอะที่เขาฮิตกันเพราะเรารู้สึกว่าเดินไปทางไหนก็มีคนใช้เหมือนเรา เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าถ้าฉันจะซื้อกระเป๋าแบบ unique มาใช้ก็คือฉันจะใช้ไม่เหมือนใครก็คือฉันจะใช้ไม่เหมือนใคร อ่ะแต่ว่ามันขายได้ราคาแบบขายไม่ได้เลยนะแต่คือไม่ไม่กะขายอยู่แล้วแหละเพราะว่าซื้อก็คือซื้อด้วยความชอบอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็
หมอมีจุดประสงค์นะ คือแบบว่าทำอะไรต้องมี
หืม
checklist ของตัวเองว่าต้องการอะไร
อ่าใช่ใช่ต้องมี checklist เพราะเรารู้สึกว่าเออถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างก็ต้องแบบมี plan ไว้ก่อนคือคิดว่าจะซื้อ plan ว่าจะซื้อแต่ไม่ได้
แพลนแล้วจะซื้ออะไร
plan ว่าจะงบเท่าไหร่ เข้ากันเถอะ
แบรนด์นี้
เราเราคิดว่าเราจะเบาๆแต่มันไม่เบา
นี่ไงที่หมอบอกว่าเบา
เนี่ย
เบาๆแต่ราคาไม่ได้เบา
เบาๆอ่ะ มันคือยี่ห้อ เล็งไว้ก่อนเดี๋ยวเล็งไว้ในใจก่อนนะ มันพลาดมันพลาดตั้งแต่เอาพี่มาด้วยเดินเข้าไปข้างในปุ๊บเขาบอกวาง ใบนี้แสนสองค่ะพี่จุนบอกว่า หมอ พี่ว่ามันบอกกับหมอเดินไปที่นึงใบนี้แสนสามค่ะพี่ว่าแสนสองหรือแสนสามพี่ว่าแสนสามจัดไปเลยนี่คนนี้เลย แล้วอ่ะพี่จุนแล้วใบหกหมื่นล่ะ ระดับหมอแล้วพี่ว่าแสนสามมันคุ้มกับหมอมันเข้ากับหมอมากกว่า
เข้ากว่าอืม
ถ่ายรูปให้ดูด้วยนะ สรุปใบหกหมื่นก็คือไม่เชียร์เดินมาปุ๊บเอ๊ะพี่ยี่ห้อนี้ก็ดีเนาะมันมันดูแบบไม่เหมือนใครดีเราเข้าไปเดินเราเข้าไปดูกันก่อนไหม นี่หมอพี่จะชี้ให้ดูเลย เอามาถึงปุ๊บ ตั้งใจว่าเก็บเอ้ยจะซื้อกระเป๋าเดินไปจ่ายตลาดประมาณสามหมื่นตอนเนี้ยกระเป๋าจ่ายตลาดประมาณแสนห้าแสนห้า
อ่า
แสนห้า
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
จ้ะ
พอบอกว่าอ่ะค่ะโอเคค่ะใบนี้ก็ได้ค่ะ <laughs> ยินดีค่ะทั้ง Emporium มีใบเดียว
ทั้งเอ็มโพเรียมมีใบเดียว
ด้วยนะคะ hot item อ๋อใบนั้นนะคะก็คือใบเดียวใน Emporium คือเขาบอกว่าของเพิ่งลงเว้ยเขาก็วางไว้อยู่ตรงนี้ใช่ปะเราก็บอกว่า อันนี้จับได้ไหมคะพี่เขาก็จับเลยค่ะจับเลยก็จับเต็มที่เลย ไปแล้วค่ะ รูดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
มันเข้าแล้วใช่ไหมมันตัดไปแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยเลยค่ะ และแล้วนะคะก็ได้ใบเรียบร้อยแล้วสำหรับกระเป๋าไปจ่ายตลาดตอนแรกแบบจะซื้อเบาๆกระเป๋ายี่ห้อเบาๆตอนนี้ตัวหมอเบามากก็เดี๋ยวหนีไปกินข้าวก่อนนะรู้สึกว่าตัวเบาแล้วก็ท้องไส้ว่างเหลือเกินยังไงฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะแล้วเจอกันค่ะ